Good morning how are you สบายดีกันไหมคะ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชา New Express นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ชั่วโมงนี้ก็จะจบใน unit ที่ 3 แล้วนะคะ จะจบใน unit ที่ 3 แล้วนะคะ Weather and Season นะ การบ้านนักเรียนทำส่งมา โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ส่ง ก็จะมีแต่ชุติการเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะหาแนวทางแก้ปัญหาต่อไปสำหรับชุติการนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ ก็จบหน่วยที่ 3 นักเรียนทำส่งกันมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทยอยตรวจให้นะคะ ทีนี้มาดูแบบทดสอบเหมือนเดิมค่ะ แบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนถ่าย รีบพูดค่ะ ให้เรียนทำ อ่านโจทย์แล้วทำนะคะ อ่านโจทย์แล้วทำ ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งครูกำลังคิดอยู่ว่าจะส่งทางแชทหรือจะส่งทางในไลน์กลุ่มนะคะ แต่ถ้าส่งในไลน์กลุ่มเนี่ยครูก็เห็นแล้วว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดที่คล้ายๆกันหลายคนเลยเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราใจตรงกันก็ได้ใช่ไหม เอางี้ดีกว่าส่งในแชทนะคะ ส่งในแชท ส่งในแชทส่วนตัวนะคะ ส่งในแชทส่วนตัวของครูเปิ้ลนะคะ ส่งในแชทส่วนตัวของครูเปิ้ลดีกว่าเนาะ เพราะว่าความคิดเห็นหลายคนอาจจะตรงกัน ก็ทำไงได้เนาะเราใจตรงกันอะตกลงว่าให้ส่งในแชทครูเปิ้ลนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะตรวจให้เหมือนกับวิชาวิทยาการคำนวณ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเรียกถามว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ สาเหตุที่คุณครูเรียกถามว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ เพราะครูทำครูต้องตรวจอยู่แล้วถูกไหม ครูทำครูต้องตรวจครูต้องติ๊กอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่คุณครูจะให้เรียนดูด้วยว่าตนผิดตรงไหน คือนักเรียนทำมาเนี่ยทำมาทั้งหมด10ข้อเนี้ยนักเรียนผิดตรงไหน แต่ถ้าคุณครูบอกว่าเหมือนคุณครูบอกว่า เลขที่1ได้10คะแนนนะ นักเรียนก็จะจบแค่10คะแนน แต่ถ้าคุณครูบอกว่าบอกมาตามเลขที่เลยค่ะ นักเรียนคน ไหนได้คะแนนเท่าไหร่ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องกลับไปดูในแชทที่คุณครูตอบ และนักเรียนจะเห็นถึงข้อที่ถูกและข้อที่ผิดของตนเอง นี่คือสาเหตุนะคะ คุณครูทำอะไรคุณครูมีเหตุผลเสมอนะคะ แต่ขอให้นักเรียนเข้าใจด้วย นะคะ บางครั้งคุณครูก็ต้องขอความร่วมมือจากนักเรียน เพื่อเราจะได้เรียนกันนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สัปดาห์นี้ก็ให้ทำแค่แบบทดสอบท้ายบทนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบท หากนักเรียน ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ หากนักเรียนสงสัยว่า เอข้อนี้มันน่าจะตอบ A นะ ข้อนี้มันน่าจะตอบ B นะ นักเรียนก็ถามมาได้นะคะ ว่าหนูไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจอย่างนี้นะ แต่ถ้าคนไหนเข้าใจแล้ว โอเค ไม่ถามคุณครูก็ไม่เป็นไรค่ะ นะ สำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ